ลุ้นกันไปยาวๆครับ เป็นยังไงครับผม ปลาในช่วง น้ำแก่งครับ เอาโดดโดด
อืม
เอาแม่งปรากฏเป็นหนึ่ง
ปลากระแยงปลากดปลาสวย้
โอ บ้าน
โอ้ย
ว้าบ่จะไปจองครับคุณล่ะ
อืมนะครับ
ไปโอ้ไปแห้งโทต้นไหม
ปลาแยงโคปลาแยงโค
ว้าคุณแม่เราอยู่ยืนอยู่เทิงเลยเราบ่ได้ลงมาเด้อล่ะ
อืม
สร้างเลย
ปากแห้งโทต้นไหม
เออ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ครับผมครับ
แลนอ้อมสะดุ้งเลย
ปลาสร้อยนะครับตัวงามเติบครับผมเป็นปลาสร้อยน้องนะครับ
บาทละตัวสองตัวก็เอาไม่อ่าน
โอ้ปลาปลาปีไก่ต้นนั้นมัน
เออ
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานต้อยนะครับผม
เอาพอไป
แล้วยกเกิดนะ
มื้อนี้นะครับออกมาอยู่ที่น้ำพองก็เอ่อ บ่ได้มาอยู่ที่น้ำพองนะครับน้ำพองล้นนะครับฟังเข้ามาในหนองเนาะ
เออเกินแล้ว
เอามาเบิ่งกันครับผมเป็นจั่งใดครับ บาทแรกก็แหกมันเลยครับผม
โอ้ยสะดุ้งมันเนาะ มันออกกว้างเลยป่าป่าเนี่ย
นะครับ
เกี่ยวนี่เล่นบ่เนี่ย
เออขาเจ้านั่นล่ะ
มันมีกว้างขาดได้เดียวเลย ปลาออกกว้างใดวะ แล่นมาหอดตื้อนี่ออกเลย
เกี่ยวเราเนี่ยอ้อมเด้อ
เออเกี่ยวเขาเลยเกี่ยวเขาจัก ให้มันไกลหูไปจัก สามสี่รอบพุ่นนะ เกี่ยวเขาซื่อๆนี่แหม เออเกี่ยวเขาว่าต้องยักเลยเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา ตีหูเลยเด้อ ตีหูเลย
อืมครับ โอ้ดินอยู่ครับผม
โอ้แล่นดีแต่ว่า แล่นอ้อมสะดุ้งตรวจจวดเลยวะ
สุดแล้วครับโอ้ถือคักอยู่ครับผม
อ่าเป็นไปบ้านเนี่ยตรงลมดีกว่าบ้าน
นี่น้ำขึ้นหลายนะครับน้ำขยับขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ก็มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับที่ว่าฝนบ่ตกนะครับ ก็ลุ้นกันไปยาวๆครับ เป็นจั่งใดครับผม ปลาในช่วง น้ำแก่งครับ เอาโดดโดด
เอาไม่งั้นปรากฏจังเลย
ปลากระเงี้ยงปลากดปลาสวย้
โอ บ้าน
โอ้ย
บ่บ่จะไปจองทางคุณหลัก
อืมครับ
ไปโอ้ไปแห้งโทต้นนะ
ปลาเงี้ยงโคกปลาเงี้ยงโคก
บัวคุณแม่เราอยู่อื่นอยู่เทิงเลยเราบ่ได้ลงมาเด้อล่ะ
อืม
สร้างเลย
ปากแห้งโทต้นนะ
เออ สิได้ไหมล่ะ บอกมาเอาปลาทั้งนี้ก็พูดมากเลย
บ่มันเปลี่ยนทิศทางบ่
บอกว่าปลาอยู่นี่มันถือจะไหน ถือจะเศร้าคนน่ะ เงียบคือแข็งแต่ว่า
โอ้ยไม่ได้ไปเลย ไปเลย
ปลานี่นักเล่นแท้
ผู้ตายนี่มันก็เปลี่ยน ไปแค่ป่า
ก็ลุ้นกันไปยาวๆครับปลาก็ ถูกแน่อยู่นะครับผม ปลาละสองตัวสามตัวนะครับ
บาท บาทละสามตัว ร้อยเยอะได้สามร้อยตัว
เป็นไหนบ้านนี่ ลมลมดีมั้งบ้านนี่ เออกันมันดีขึ้นก็เก่าอยู่เกี่ยวกับหน่อยพูดเพื่อน
โอ้ยหูมันเป็นหูนะ
โอ้หอดกระซัง ยุ่มเข้าไปเลย เออ มันยังมันยังสิเป็นผงดี เกี่ยวให้มันไก่หูมันไปเลยนะ หายถึงไหม
ฮอดเป็นอย่างน้องนี่
มันเป็นหยัง ก็บอกเข้าไปเลย
โอ้ยเปิดก่อนยังมาเถียงอยู่ ขาดที่ไหนเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ครับผมครับ
แลนอ้อมจะรุ่งเลย
ปลาสร้อยนะครับตัวงามเติบครับผมเป็นปลาสร้อยน้องนะครับ
บาทละตัวสองตัวก็เอาเพียง
โอ้ปลาปลาปีไก่ต้นนั้นมัน
เออ
ไม่
เออคือเดี๋ยวปลากันแห้งแท้ โอ้ยบ่โดดครับ เอาบักแปบ บ่เอาช็อตนี่ โอ้ เจ้าหลายตัวใช่ละน้อง สั่นนะเว้ยท่านยอสะดุ้งเขาก็ถือกันสั่นก็ เดี๋ยวเขาอีก เลี้ยวเขาไปเลย
ปลายังบ่อนมาอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่จากในป่าเนาะ ออกจากคลองมาครับผม
นี่ไงเกี่ยวกับผู้เป็น
เอ่อ เป็นร่องน้ำนะครับเข้ามาในอั่น หนองนั่นนะครับ
บ่สร้างกับบ่สร้างเฮี้ยง
โอ้ยจัดคนเบิ้ง ว่าเกี่ยวเกี่ยวอยู่ซื่อก็ยัง จักกับภาษาไปเกี่ยว
มั่วมั่วอยู่เห็ด หมูเดียวทำบ่แล้ว ไปที่หาตัวนี่เด้อ ปรากฏ
กดน้อยนะครับปลากดน้อยแล้วก็
รถปลาคุยล่ามแน่ด้วยกันจ้า ได้แล้วมื้อนี้ได้เลยกูได้ปลาคุยล่ามน้ำได้แล้ว
ก็สิเป็น แวกไปแวกมานะครับเพราะว่า อยากให้เห็นใกล้ๆนะครับ เห็นภาพตัวปลาใกล้ๆเนาะ แล้วยกสะดุ้งนะครับแบบยืนยกจั่งซี้ก็มันดีครับ มีจังหวะให้ปลาโดดนะครับ
บ่อนเราเบียนบ่อนแล้ว เออปลาปีกไก่ก็เอาไปอย่างเดียว
ปีกไก่น้อยตัวหนึ่งครับผม ปลาปีกไก่หรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน
ปลาปีกไก่นี่ที่บ่อนนี่
นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นปลาบ่มีเกล็ด
หงายหงายขึ้นไปได้น้องหงายขึ้นไป จับรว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 บจับรวบเข้ากันนะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันเลย รวบเข้าสองขาสองหูเลยนะสองเก่งเลย เนี่ยมันเริ่มเป็นผงหลายต้น โดดเอาเว้ย วานาท่อโดดเหรอ
อืม
บ่ต้องไปเอาอ๋อเกี่ยวซึมเข้าไปโหลดนี่เสียเวลา จอด โอ้ย
ยังบ่ครับ
มีตัวเดียวกระโดดยังเก่งเถอะ
สอง
สองอยู่นะครับ ปลา ปลากระแยงนะครับ ปลากระแยงกับ ปลาสร้อยนะครับ
ฉันสะดุ้งวิทน้ำมันตักง่ายๆได้ปากกันยัง ขาสะดุ้งขานั่นคือเป็นกระหักเหรอ นั่น เป็นงอลงงอลงสั่นเลยแกะไปเลย อืม เกี่ยวเองนะกันเลย ขาสะดุ้งหักคือได้บ่ หรือมันหลุดออกมาบ่จับปุ๊บ
อืม
ครับปลาละ
ขยงขยง
ตัวสองตัวนะครับ
สามเลยบาทในรอบนี้
เออ
ว้าขยงโค้ไหม เออนั่นละมันจะเป็นผงดี ยกเลย
ว่าคงอ่ะ
เออมันจะเป็นผงดี
ต้องมันบ่เป็ดไว้จะไปเปลี่ยนมัน
แต่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ได้เขาบ่สร้างนี่